ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหนฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน แค่ไหนไม่เคยไม่เคยไม่เคยเราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไปเราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปจะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อ เธอต้องไปและตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหนไม่เคยไม่เคยจะลืมฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหนฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม นั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหนไม่เคยไม่เคยไม่เคย,เ,คยเราจะคิดถึง คนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไปเราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปจะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไปและตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยจะลืม